ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายไฮสคูล DxD เล่มที่ 11 บทที่ 1 part ที่ 2 ในวันถัดมาจู่ๆก็มีแขกที่ไม่คาดฝันมาเยี่ยมบ้านของอิเซในตอนดึก ตอนนี้ริโมโร เลอาร์ตและอาเคโนะซัง คิบะ และก็จอมมารเซอร์เซ็กลูซิเฟอร์และผู้ช่วยของเขาเจเฟียซัง และสุดท้ายอาจารย์อาซาเซล ที่กำลังมารวมตัวกันอยู่ในห้อง VIP ชั้นบนสุดของบ้านอิเซ ดูจากสีหน้าของพวกเขาแล้วมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสพอตัว หลังจากที่ทุกคนอยู่พร้อมหน้ากันแล้วจอมมารเซอร์เซ็กจึงได้พูดว่า ก็อย่างที่เคยบอกไปนั่นแหละนะอิเซคุงคิบะคุง และอาเคโนะจัง ที่ผ่านมาพวกเธอก็สร้างผลงานเอาไว้เยอะพอตัว ดังนั้น เรื่องการเลื่อนระดับของพวกเธอ พวกเราสี่จอมมารแล้วก็สภาเผ่าปีศาจจะรับไว้พิจารณาเอง จอมมารเซอร์เซก็ได้พูดในเรื่องนี้กับพวกอิเซเอาไว้แล้วหลังจากที่จบแมตช์การแข่งขันกับไซออสในตอนนั้นอิเซเองก็ยังคงงงๆอยู่เลย เพราะว่าอิเซก็ไม่เคยคิดว่าจอมมารจะมาพูดเรื่องอะไรแบบนี้กับพวกเขาด้วยตนเอง แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าพวกเขาจะได้เลื่อนระดับรวดเร็วอะไรขนาดนี้ด้วย ดูเหมือนว่าที่พวกเขาได้ต่อสู้กับโลกิแล้วก็กลุ่มเคออสพินเจตก็จะเป็นผลงานที่ใหญ่พอตัว จริงๆ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันก็เกิดขึ้นมาจากความดวงซวยของพวกเขาเอง โดยที่พวกเขาดันไปยุ่ง ไม่เข้าเรื่องซะเป็นส่วนใหญ่ ตอนแรกก็คิดแค่ว่ามันน่าจะได้คำชมเชยอะไรสักหน่อยที่ก่อเรื่องวุ่นวาย ในระดับนั้นแล้วก็ยังรอดกันกลับมาได้ทั้งหมด แต่ก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะถึงขนาดได้เลื่อนขั้นระดับ และจอมมารเซอร์เซกจึงได้อธิบายต่อ จริงๆ แล้วนะระดับของพวกเธอทั้ง3คนน่ะก็สอบเลื่อนขั้นเป็นปีศาจชั้นสูงได้สบายๆ แต่กฎมันก็ต้องเป็นกฎ เพราะงั้นพวกเราก็เลยจะให้พวกเธอได้สอบเลื่อนระดับเป็นปีศาจชั้นกลางก่อนละนะ พอได้ฟังเช่นนั้นอิเซก็ได้คิดในใจว่าละ ชั้นสูงเลยเหรอนี่พวกเราถูกประเมินไว้ระดับสูงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย คิดว่าอาเคโนะซังกับคิบะก็คงจะช็อกบ้างแหละ แต่ก็ไม่เชื่อเลยว่า ไม่เท่าฉันอย่างแน่นอน เพราะทั้งสองคนนะก็ยังคงรักษาสีหน้าปกติเอาไว้ได้ ไม่ได้อ้าปากเหวอค้างแบบฉันในตอนนี้เลย หลังจากที่อิเซกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น อาซาเซลจึงได้อธิบายต่อจากจอมมารเซอร์เซกที่พางกระดกเหล้าเข้าปากของเขา ไม่เห็นชนะแปลกตรงไหนเลยนี่ ฝีมือของพวกเธอก็เป็นปีศาจระดับสูงได้อยู่แล้ว แต่ดูเหมือนว่า แม้แต่ในโลกปีศาจทุกๆอย่างมันก็ต้องทำตามระดับชั้น โดยเฉพาะพวกตาแก่ในสภาที่จู้จี้จุกจิกกันน่าดู พวกเธอเองก็เลยต้องสอบระดับเป็นปีศาจชั้นกลางไปก่อน แล้วอีกสักพักเดี๋ยวเจ้าพวกนั้นก็จะให้เสียสอบระดับสูงให้เอง ไว้ให้เป็นปีศาจระดับสูงก็ค่อยมาวางแผนกันไปว่า พอได้เลื่อนขั้นเป็นปีศาจระดับสูงแล้วจะเอายังไงกันต่อ พอได้ฟังอาจารย์เขาพูดเช่นนั้นอิเซก็คิดในใจว่าก็ยังพูดเหมือนว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆอยู่เลยนะอาจารย์หลังจากที่คิดเช่นนั้นอิเซก็ได้พูดว่าเอาจริงดินี่ผมจะได้เลื่อนขั้นจริงๆเหรอครับเนี่ย อิเซรู้สึกว่าตนเองไม่คู่ควรที่จะได้เลื่อนขั้น แถมก็ยังไม่เคยคิดสักนิดเลยว่าพอได้เลื่อนขั้นแล้วจะทำอะไรต่อไปดี ระหว่างที่อิเซกำลังคิดอยู่นั้นจอมมารเซอร์เซก็ได้พูดอีกว่าวีรกรรมปราบโลกีกับผู้ก่อการร้ายน่ะเป็นผลงานที่ใหญ่โตไม่น้อยเลยนะ แล้วเธอเองก็ได้แสดงพลังของเธอออกมาได้ดีเยี่ยม ในตอนที่ต่อสู้กับไซลอส ยังไม่หมดนะอิเซคุง อย่าลืมนะว่าตัวเธอน่ะเป็นจักรพรรดิมังกรหนุ่มโน้มผู้โด่งดังในหมู่เด็กๆนะ เพราะงั้นการเลื่อนขั้นเธอก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเหลือเชื่ออะไรหรอก เรียกได้ว่าตรงตามที่ฉันได้คาดเอาไว้จะดีกว่า พอได้ฟังคำอธิบายเช่นนี้อิเซก็ได้คิดในใจว่าเอ้ยไอโชว์พวกนั้นมันเกี่ยวอะไรด้วยเหรอ ไอเราก็นึกว่านั่นมันก็เป็นแค่ธุรกิจการเงินของตระกูลเกโมลี่ซะอีก ก็ไม่นานมานี้หลังจากที่พวกเราได้ต่อสู้กับไซออสก็เพิ่งจะวางแผงขายของนี่นา ฟองน้ำยี่ห้อดากอนไปเองนี่นะ อิเซเขาก็ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ขายของอีกด้วย และระหว่างที่อิเซกำลังคิดอยู่นั้นลีอาร์ตจึงได้พูดออกมาว่า ยินดีด้วยนะอิเซ อาเคโนะยูโตะฉันก็ดีใจและภูมิใจในตัวของพวกเธอจริงๆลีอาร์ตก็ได้พูดกับพวกเขาทั้ง3คนด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม นั่นก็เพราะว่าค่ารับใช้ของเธออย่างพวกอิเซได้รับการประเมินเอาไว้สูงจากสภาของปีศาจแบบนี้คิงอย่างเธอก็คงจะดีใจพอๆกับพวกอิเซในตอนนั้นแหละนะ และหลังจากที่ลีอาร์ตพูดจบ คนอื่นๆก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับพวกอิเซ อิเซคุง คิบะ อาเคโนะซัง ยินดีด้วยนะ ข่าวดีจริงๆเลยนะเนี่ย พวกนายก็เป็นพวกพ้องที่น่าภาคภูมิใจจริงๆ สอบเลื่อนขั้นระดับปีศาจชั้นสูงของเผ่าปีศาจงั้นเหรอ น่าสนใจจังเลยแฮะ ในตอนนั้นอาเชีย เซโนเวีย และก็ฮิเลนาได้เข้ามาแสดงความยินดีกับพวกอิเซด้วย และต่อมาแกปเปอร์จึงได้พูดกับอิเซว่า ผมเองก็อยากจะเลื่อนขั้นแบบรุ่นพี่เร็วๆจังเลยครับ อิเซที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้คิดในใจว่าหมอนี่ก็ด้วยเพราะหลังๆมานี้หมอนี่ทั้งท่าทางและคำพูดจา มันก็เหมือนกับคนมองโลกในแง่ดีกว่าเมื่อก่อนเลยแฮะ และแม้กระทั่งลอตไว้เองก็ยังคงพูดว่าฉันเองก็อยากจะเลื่อนขั้นเร็วๆบ้างจังเลยนะ จะได้ใช้ชีวิตหรูๆหราๆกับเขาบ้างสักที อิเซที่ได้ยินเธอพูดเช่นนั้นก็ได้คิดในใจว่านั่นก็ฝันไปไกลถึงขนาดไหนแล้วนะครับเนี่ยลอตไว้ซังระหว่างที่อิเซกำลังคิดอยู่นั้นเลเวลจึงได้พูดว่าทีมของเกมอรี่ในตอนนี้พัฒนาขึ้นจากตอนที่ต่อสู้กับทันพี่สไลเซอร์มากเลยนะคะ ใช่แล้วตัวของอิเซเขาก็มั่นใจมากว่าถ้าได้แข่งขันกับทีมของไลเซอร์อีกครั้งพวกเขาก็ต้องไม่แพ้อย่างแน่นอน และอาชาเซลที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้พูดออกมาว่าลูกชายคนโตของตระกูลฟีนิกซ์นั่นเหรอเขาก็เป็นคนระดับท็อปของ เรตติ้งเกมเชียวนะทีมของเจ้านั่นมันก็แข็งแกร่งแล้วไม่ใช่เหรอและก็สมดุล ถ้าได้เจอกันก็อย่าประมาทเชียวล่ะอาซาเซลก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเจ้าลูกชายคนโตของตระกูลฟีนิกซ์งั้นเหรอ และเลเวลจะได้พูดอีกว่าพี่ชายคนโตของหนูจะต้องเป็นผู้นำตระกูลคนต่อไป เพราะงั้นก็เลยต้องแข็งแกร่งมากๆไม่อย่างนั้นตระกูลฟีนิกซ์ก็จะต้องเจอกับปัญหาเอาได้ แต่เรื่องนั้นก็พักเอาไว้ก่อนเถอะค่ะ สมกับเป็นข้ารับใช้ของท่านลีอัสจริงๆเลยนะคะได้เลื่อนขั้นเร็วขนาดนี้ตั้ง3คนจริงไหมเคโนโกะจังพอได้ฟังคำถามเช่นนั้นโคเนโกะจะได้พูดว่า ยินดีด้วยนะคะรุ่นพี่อิเซรุ่นพี่โยโตะและรุ่นพี่อาเคโนะ อิเซที่ได้ฟังเช่นนั้นจึงได้คิดในใจว่าโคเนโกะจังก็ยิ้มให้กับพวกเราแต่ดูจากท่าทีเมื่อสักครู่นี้แล้วดูเหมือนว่าเขากำลังเหม่อลอยคิดอะไรอยู่เลยแฮะ และหลังจากนั้นสักพักอาซาเซลจึงได้พูดว่าคนอื่นๆที่เหลือก็จะได้สิทธิ์ในการเลื่อนขั้นในเร็วนี้เหมือนกันนะสิ่งที่พวกเธอทำน่ะมันก็เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆถ้าเทียบกับระดับพลังงานของพวกเธอแล้วพวกเธอทุกคนก็อยู่ในกลุ่มระดับของปีศาจชั้นสูงด้วยซ้ำเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะที่ทั้งทีมน่ะจะมีพลังระดับนี้กันหมด อิเซได้ยินเช่นนั้นจึงได้คิดในใจว่าถ้าอาจารย์ได้พูดแบบนี้แล้วก็มันก็น่าดีใจขึ้นมาเลยนะพวกเราทุกคนก็ออกไปเสี่ยงตายกันมามากมายถ้าคนที่ได้เรียนขั้นมีแค่พวกเราทั้ง3คนก็คงจะดูยังไงยังไงอยู่และต่อมาอาเคโนะและคิบะจึงได้ลุกขึ้นและโค้งคำนับต่อจอมมารเซอร์เซกในตอนนั้นคิบะจึงได้พูดว่า ขอขอบคุณมากครับสำหรับสิทธิ์การเลื่อนขั้นเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆท่านเซอร์เซกโลซิเฟอร์ผมก็จะทำให้ดีที่สุดในฐานะ knight ของท่านลีอาร์ตเกมโมลี่ครับพอคิบะได้พูดเช่นนั้นอาเคโนะจังก็ได้พูดมาเช่นกันฉันเองก็จะทำให้ดีที่สุดในฐานะของ queen ของทีมลีอาร์ตเกมโมลี่เช่นเดียวกันค่ะหลังจากที่ทั้งสองคนได้แสดงความตั้งใจของตนเองออกมาแล้วจอมมารเซอร์เซกจะได้หันไปหาที่อิเซ และก็ได้พูดออกมาว่าแล้วเธอล่ะอิเซคุง พอได้ฟังเช่นนั้นอิเซจึงได้รีบลุกขึ้นมาและโค้งคำนับต่อจอมมารเซอร์เซกลูซิเฟอร์ในทันทีพร้อมกับพูดออกมาว่าผมเองก็จะทำให้ดีที่สุดเหมือนกันครับ ขอบคุณมากจริงๆขอบอกตามตรงเลยว่าผมก็ยังช็อกอยู่หน่อยๆแหละครับ ผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมารวดเร็วขนาดนี้ฮ่าฮ่าแต่ผมเองก็ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ผมอยากจะก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกันกับลีท่านประธานนะครับ หลังจากที่พูดออกมาเช่นนั้นอิเซก็ได้คิดในใจว่าเกือบไปแล้วแหเกือบจะเรียกชื่อของเธอออกมาตรงๆต่อหน้าท่านเซอร์เซกถ้าพูดออกมาแล้วก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่เลยแฮะระหว่างที่อิเซกำลังคิดเช่นนั้นเซอร์เซกจึงได้พูดว่าเฮ้เฮ้อิเซคุงเรียกชื่อของลีอาต่อหน้าฉันก็ได้นะฉันอนุญาตหลังจากที่อิเซได้ยินเช่นนั้นเขาจึงได้พูดออกมาแบบตะกุตะกะ แต่ว่าอิเซเขาก็ได้พยายามที่จะทำตัวให้ไม่ประมาทแต่ว่าท่านเซอร์เซกโลซิเฟอร์ก็ยังคงพูดต่อไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขเหมือนกับกำลังได้สนุกกับการกลั่นแกล้งผู้อื่นและจอมมารเซอร์เซกจึงได้พูดอีกว่าฮ่าฮ่าก็บอกว่าแล้วไง ว่าข้าอนุญาตให้เรียกชื่อเธอได้เวลามองพวกเธอสองคนอยู่ด้วยกันนะฉันเองก็มีความสุขมากเลยนะ หลังจากที่จอมมารเซอร์เซกพูดออกมาเช่นนั้นน้องสาวของเขาจึงได้พูดออกมาว่าท่านพี่คะอย่าแกล้งกันแบบนี้สิ ลีอาจะได้ลุกขึ้นมาและตวาดใส่พี่ชายของเธอด้วยใบหน้าที่แดงแจ๋อิเซได้เห็นท่าทางของเธอก็คิดว่าเวลาที่ลีอาทำหน้าแบบนี้น่ารักเป็นบ้าเลยแฮะ และทันใดนั้นจอมมารเซอร์เซกจึงได้หันไปถามภรรยาของเขาว่าฮ่าฮ่าไงงั้นล่ะคิดว่าไงบ้างเจเฟีย พอได้ฟังเช่นนั้นเจเฟียก็ตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆตามปกติของเธอ ฉันก็คิดว่าฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะแต่ถ้าให้พูดตามความคิดเห็นของฉันแล้วฉันคิดว่าแค่เรียกชื่อกันมันก็ไม่ถือว่ามันเป็นความผิดแต่อย่างใดนะคะ แม้กระทั่งเจเฟียเองก็เผาด้วยดังนั้นลีอาจึงพูดอะไรไม่ออกไม่สามารถถกเถียงต่อไปได้ถ้าเกเฟียซังได้เข้ามาผสมลงด้วยแบบนี้ และต่อมาจึงได้มีคนพูดขึ้นมาว่าใช่แล้วใช่แล้วแล้วฉันเองก็ไม่ถือหรอกนะว่าเธอจะเรียกฉันว่าคุณพี่นาเอาล่ะอิเซคุงลองเรียกฉันว่าโอนิจังดูสิหลังจากที่จอมันเซอร์เซกได้พูดเช่นนั้นมันก็ได้มีเสียงปรบมือดังขึ้นมาด้วยเสียงปรบมือนั้นมันก็ดังฟังชัดจนเต็มสองรูหูทุกคนที่อยู่ในห้องเสียงปรบมือนั้นไม่ใช่เสียงปรบมือแสดงความยินดีแต่ว่าเป็นเสียงปรบมือเตือนภัยต่างหากซึ่งนั่นก็เพราะว่าคนที่ปรบมือก็คือภรรยาของเขาเองปกติแล้วเธอจะอยู่ในฐานะข้ารับใช้ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเธอก็ยังคงครองตำแหน่งภรรยาของจอมมารเซอร์เซกอีกด้วยดังนั้นต่อให้เป็นจอมมารก็ต้องมีการกลัวภรรยากันอยู่บ้าง และในตอนนั้นเจเฟียจึงได้พูดว่าเล่นมากเกินไปแล้วนะคะท่านเซอร์เซกแต่ให้เขาเรียกท่านแบบนั้นในคราวหน้าที่เจอกันก็ไม่เลวนะคะ หลังจากที่ได้ฟังเช่นนั้นเซอร์เซกจึงได้พูดว่าก็จริงอยู่นะนิสัยเสียของผู้ชายตระกูลเกมโมลี่ก็คือชอบเร่งรัดเรื่องอะไรรวดเร็วเกินไปอยู่เรื่อยเลย อาซาเซลก็ได้พูดออกมาพร้อมกับหัวเราะจนพอใจเนื่องจากได้เห็นจอมมารเซอร์เซก็กลัวภรรยาของเขา แล้วต่อมาจึงได้พูดออกมาว่าสรุปว่าการสอบของพวกเธออิเซคิบะแล้วก็อาเคโนะ มันจะเริ่มขึ้นในอาทิตย์หน้านะพอได้ยินเช่นนั้นอิเซก็ถามว่าอาทิตย์หน้ามันจะไม่เร็วเกินไปเหรอครับ หลังจากที่อิเซได้พูดเช่นนั้นอาเคโนะจึงได้พูดว่าฉันจำได้คร่าวๆว่าการสอบเลื่อนขั้นระดับปีศาจชั้นสูงมันก็จะแบ่งออกเป็นการเขียนเรียงความข้อสอบเขียนแล้วก็ข้อสอบภาคปฏิบัติใช่ไหมคะและฉันก็กลัวว่าทำส่วนเขียนเรียงความกับสอบข้อเขียนไม่ได้จังเลยนะพออิเซได้ยินเช่นนั้นจึงได้คิดในใจว่าละเขียนรายงานงั้นเหรอสอบข้อเขียนแล้วตูจะมีปัญญาผ่านได้ไหมล่ะเนี่ย ในขณะที่อิเซก็กำลังรู้สึกกังวลอยู่นั้น อาซาเซลจึงได้พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องกังวลอะไรมากนักหรอกนะฉันเองก็คิดว่าคีบากับอาเคโนะก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรกับการสอบข้อเขียนหรอก ข้อสอบมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับความรู้ทั่วไปของพวกปีศาจแล้วก็คำถามเกี่ยวกับเรื่องของเรตติ้งเกมนิดหน่อยแล้วส่วนเรียงความนี่มันก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเกเฟีย พออิเซได้ยินเช่นนั้นจึงได้คิดในใจว่าอ้าวแล้วผมล่ะครับท่านอาจารย์อิเซที่ไม่ได้ยินชื่อของตนเองก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกกังวลมากยิ่งขึ้น ในตอนนั้นเกเฟียที่เคยผ่านการสอบเลื่อนระดับขึ้นมาแล้วจึงได้พูดออกมาว่าการสอบเขียนเรียงความก็จะให้เขียนเกี่ยวกับสิ่งที่ตนเองอยากจะทำเมื่อได้เลื่อนขั้นเป็นปีศาจระดับสูงแล้วนะคะและส่วนหัวข้อย่อยมันก็เป็นที่นิยมเขียนแทรกลงไปด้วยมันก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่เคยพบเจอมานะคะพอได้ฟังเช่นนั้นอิเซก็ได้คิดในใจว่าเกี่ยวกับเป้าหมายในชีวิตแล้วก็ประสบการณ์งั้นเหรอผมก็คิดว่ามันก็คงจะไม่เขียนอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนเกินสมองเล็กๆของผมล่ะนะแต่พอพูดถึงเรื่องความแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องอื่นเลยไม่ใช่เหรอแบบนี้ตูงานเข้าแล้วไม่ใช่เหรอ และต่อมาอิเซจึงได้ถามว่าแล้วทำไมมาถึงดูคล้ายๆกับข้อสอบในโลกนี้จังเลยล่ะครับอาจารย์พอได้ฟังคำถามจากลูกศิษย์ผู้น่ารักอาซาเซลจึงได้ตอบว่าฉันก็คิดว่าพวกเขาก็น่าจะใช้ระบบการสอบของโลกมนุษย์เป็นต้นแบบแหละนะใช่ไหมเซอร์เซก พอได้ฟังคำถามของอาซาเซลจอมมารเซอร์เซกจึงได้ตอบว่าใช่เพราะว่าส่วนมากปีศาจที่มาสอบก็จะเป็นปีศาจที่ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ไม่นานพวกเราก็เลยเอาข้อสอบของโลกมนุษย์มาเป็นจุดประสงค์ในการสอบเลื่อนขั้นระดับหน้า ปีศาจที่เพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นมาถ้าจะกล่าวให้ถูกพวกเขาก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนแบบพวกอิเซ พวกสภาปีศาจจึงได้ใช้ข้อสอบของโลกมนุษย์เพื่อให้พวกเขาได้เคยชินอิเซที่รู้เช่นนั้นจึงได้คิดในใจว่าพวกเขาก็เป็นคนใจดีเหมือนกันนี่นา แต่ทว่าความคิดของเขาก็ได้ถูกอาซาเซลขยี้จนแหลกลาน กังวลก่อนที่จะสอบไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกน่าถ้ายังไงก็เอาเรื่องเขียนเรียงความให้เป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกเวลาสอบแล้วกันแต่ว่านะอิเซ อาจารย์ของเขาก็ได้ชี้นิ้วมาทางอิเซและอิเซจึงได้พูดว่าครับ ปัญหาของนายน่ะไม่ใช่แค่เรื่องความเพราะงั้นตั้งใจติวข้อสอบข้อเขียนด้วยภายในเวลา1 อาทิตย์ที่เหลืออยู่นี่ก็เตรียมสมองเอาไว้ให้พร้อมซะละ แต่ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากหรอกนายน่ะก็มีคนฉลาดอยู่รอบตัวนายอยู่รู้ไหม พออาซาเซลได้พูดจบลีอาจะได้วางมือลงบนไหล่ของอิเซพร้อมกับพูดว่าวางใจได้เลยนะอิเซคุงฉันจะสอนให้เธอเก่งขึ้นมาภายใน1 อาทิตย์เอง หลังจากที่ลีอาได้พูดเช่นนั้นยูโตะจึงได้พูดว่าผมเองก็อยากจะเช็คคำถามหลายๆข้ออยู่ด้วยเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะติวด้วยคนนะอิเซคุงพอได้ยินว่ายูโตะก็จะติวข้อสอบกับอิเซด้วยอาเคโนะจึงได้พูดว่าถ้างั้นเดี๋ยวฉันก็จะช่วยอีกแรงละนะ อิเซที่ได้ฟังทั้ง3คนพูดออกมาเช่นนั้นจึงได้คิดในใจว่าเยี่ยมไปเลยผมนี่ช่างมีเพื่อนดีๆเยอะแยะจริงๆทั้งลีอาร์ตอาเคโนะซังแล้วก็คิบะด้วยว่าแต่ อิเซที่นึกอะไรขึ้นมาได้จึงได้ถามออกไปว่า แล้วการสอบภาคปฏิบัติล่ะครับ หลังจากที่อิเซได้ถามออกไปเช่นนั้นจอมาเซอร์เซเกเฟียซังแล้วก็อาจารย์ของเขา อาซาเซลจึงได้มองหน้ากัน แล้วในตอนนั้นอาซาเซลจึงได้ตอบคำถามออกมาว่า เรื่องนั้นน่าช่างมันเถอะ สำหรับอิเซแล้วปฏิกิริยาของพวกเขานั้นก็น่าสงสัยมาก ดังนั้นอิเซจึงได้พูดว่า ว่าแต่นั่นมันจะเป็นส่วนที่ผมทำคะแนนได้ดีที่สุด เพราะงั้นผมก็เลยอยากจะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ หลังจากที่อิเซได้พูดออกมาเช่นนั้นอาซาเซลจึงได้โบกมือแบบไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยพร้อมกับพูดว่า ก็เป็นเพราะอย่างนี้ไง ฉันก็เลยบอกว่าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวพอถึงวันสอบนายก็จะรู้เองนั่นแหละ อาเคโนะคิบะ พวกเธอเองก็ไม่ต้องกังวลอะไรเหมือนกัน ไปตั้งใจกับข้อสอบการเขียนเรียงความจะดีกว่านะ พอได้ฟังเช่นนั้นคิบะและอาเคโนะจึงได้ตอบกลับมาว่าครับค่ะ ณที่แห่งนี้ก็มีเพียงแค่อิเซคนเดียวเท่านั้นที่รู้สึกกังวลและจึงคิดในใจว่า เฮ้ยเอาจริงดิสรุปแล้วตัวจะต้องติวเข้มข้อสอบข้อเขียน แทนที่จะเป็นสอบภาคปฏิบัติที่น่าจะทำคะแนนได้ดีกว่านี่นะ ถึงฉันจะรู้ว่าถ้าไม่ติวข้อสอบข้อเขียนที่ฉันไม่ถนัดก็จะไม่ผ่านชัวร์ๆก็เถอะแต่ถ้าฉันไม่ได้ฝึกต่อสู้เลย แล้วถึงเวลาข้อสอบปฏิบัติ ฉันก็จะแพ้นะสิ กังวลเป็นบ้าเลยแฮะ อิเซที่คิดเช่นนั้นจึงได้ถามออกมาว่าผมเองก็อยากจะถามอยู่อีกเรื่องหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าผมสอบตกขึ้นมา ผมจะหมดสิทธิสอบครั้งต่อไปหรือเปล่าครับ พอได้ฟังคำถามของอิเซจอมมารเซอร์เซ็กจึงได้ตอบว่า ไม่ล่ะถึงแม้ว่าเธอจะสอบตกในอาทิตย์หน้า เธอเองก็มีสิทธิ์สอบแก้ตัวอีกครั้งก็ได้จนกว่าจะสอบผ่าน ยกเว้นถ้าเธอทำคะแนนได้ระดับที่แย่สุดๆจนกรรมการรับไม่ได้น่ะนะ พอได้ฟังคำตอบเช่นนี้อิเซจึงได้คิดในใจว่างั้นเหรอถ้าไม่ห่วยแตกจริงๆ จะสอบใหม่กี่รอบก็ได้สินะใจชื้นขึ้นมาเยอะเลยแฮะ และระหว่างที่พระเอกของเรากำลังคิดอยู่นั้นจอมมารเซอร์เซกจึงได้พูดขึ้นมาว่า แล้วฉันก็มั่นใจด้วยว่าเธอจะสอบผ่านแน่ๆอิเซคุง เธอเองก็อาจจะกังวลอยู่บ้าง เพราะว่ามันก็มารวดเร็วเกินกว่าความคาดหมายของเธอ แต่ก็ไม่ต้องกังวลอะไรหรอก พอได้ฟังคำชมเช่นนั้นอิเซจึงได้ทำดวงตาเป็นประกายพร้อมกับคิดในใจว่าท่านจอมมารชมฉันด้วยล่ะ ฉันจะสอบผ่านจริงๆเหรอเนี่ย แต่ยังไงก็ต้องสอบให้ผ่านให้ได้ล่ะนะ อิเซที่ได้ความมั่นใจกลับคืนมาจึงได้พูดว่าผมจะทำให้ดีที่สุดครับผมจะสอบผ่านระดับปีศาจชั้นสูง แล้วขึ้นมาเป็นระดับกลางให้ได้เลยครับณตอนนี้ใจสู้ของอิเซจะได้ลุกโชนขึ้นมา ถ้าเขาสามารถสอบผ่านในครั้งนี้ เส้นทางฮาเลมคิงสาวงามเปลือยกายที่อยู่รอบตัวเขาก็จะเปิดโลกขึ้นมากยิ่งขึ้น อิเซที่คิดเช่นนั้นจะได้หัวเราะในใจคือพร้อมกับความสุขของเขา แล้วอิเซก็จมอยู่ในความฝันลามกในหัวของเขาอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งลอดไว้สั่งได้ยืนขึ้นและพูดว่า ถ้าคุยธุระกันเสร็จแล้วฉันก็ขอตัวก่อนนะ พอได้ฟังเช่นนั้นอิเซก็ถามว่าจะไปไหนเหรอครับลอดไว้ซัง ฉันจะไปที่นอร์ทนะฉันคิดว่าฉันจะกลับบ้านสักพักหนึ่งนะ อิเซที่ได้ฟังเช่นนั้นจะได้คิดในใจว่ากลับบ้านงั้นเหรอนี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ยฉันไม่เห็นรู้สักนิดเลย แต่ดูเหมือนว่าเรียสเองก็จะเข้าใจในความหมายของสิ่งที่เธอได้พูดออกมา เพราะว่าในตอนนั้นลีอัสจึงได้พูดว่าเกี่ยวกับเรื่องนั้นสินะคะ พอลีอัสได้พูดเช่นนั้นลอดไว้ก็ตอบว่าใช่ค่ะฉันก็คิดว่าพลังของฉันก็ยังไม่มากพอ ถ้ามันเกิดการต่อสู้ขึ้นมาอีก ฉันเองก็กลัวว่าจะกลายเป็นตัวถ่วง ก็เลยกะว่าจะกลับไปฝึกฝนเพื่อเพิ่มพลังของลุกนะคะ และต่อมาอาซาเซลก็ได้ถามเธอว่าลอดไว้ที่บาฮาร่าก็คงจะมีคนที่พึ่งพาได้อยู่ใช่ไหม อย่าลืมว่าเธอเองก็กลายเป็นปีศาจแล้วนะ อาซาเซลก็ได้หันไปถามเธอและลอดไว้ก็ตอบมาว่าข้าฉันก็มีรุ่นพี่ที่เชี่ยวชาญในเรื่องพวกนี้อยู่ ดูเหมือนว่าพลังโจมตีที่ฉันมีจะไม่มีประโยชน์อะไรเอาซะเลย ถ้าเทียบกับตอนที่ฉันเคยใช้ชนะคนอื่นได้สบายๆ แต่ว่าตอนนี้สอบเข้าวันเคลลี่ หลังจากที่เสร็จสิ้นกับศึกของไซออสลอดไว้เองก็ยังโทษตนเองอยู่ว่าเธอก็ทำอะไรไม่ได้เต็มที่พอ แต่ว่านะเธอเองก็จัดการกับคนฝ่ายตรงข้ามได้ทั้งสองคน แล้วก็ยังสามารถยิงเวทมนต์ใส่ไซออสได้จนทำให้เขาชะงักได้อยู่คู่หนึ่ง เวทมนต์กับพลังปีศาจนั้นมันก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็มีส่วนที่แตกต่างกัน พลังของปีศาจนั้นก็คือเผ่าปีศาจได้ใช้พลังของตัวเอง ให้เปลี่ยนจินตนาการของตนเองให้มีตัวตน และสร้างปรากฏการณ์สถานการณ์ต่างๆขึ้นมา ซึ่งมันก็ยิ่งซับซ้อนมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีพลังมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ส่วนเวทมนต์นั้นมันก็เป็นการสร้างปรากฏการณ์ขึ้นมาโดยใช้กฎและหลักสูตรการคำนวณต่างๆ มากมาย ซึ่งมันก็เป็นปัจจัยหลักในการสร้างเวทมนต์ ถ้าจะให้พูดตรงๆ เวทมนต์ก็คือสิ่งที่เผ่าพันธุ์อื่นๆ สามารถสร้างขึ้นมาได้ เพื่อให้ใช้งานแบบเผ่าพันธุ์ปีศาจได้นั่นแหละ และหลังจากนั้นคนอื่นๆจะได้มองมาที่อิเซและอิเซจะได้คิดในใจว่าอะเอ๊ะทำไมถึงได้มองมาที่ฉันแบบไม่น่าเชื่อถือแบบนั้นล่ะ ฉันเองก็พอจะรู้เรื่องเวทมนต์ขั้นพื้นฐาน มาจากอาจารย์อาซาเซลแล้วก็ลอดไวซางอยู่เหมือนกันนะ ถึงที่รู้จะมีแค่นั้นก็เถอะ และต่อมาอาซาเซลจึงได้พูดขึ้นมาว่า จากที่ฉันได้ลองวิเคราะห์จุดเด่นและจุดด้อยของทีมลีอัสในตอนนี้ ทีมของพวกเธอก็ต้องการคนที่ใช้เวทมนต์เก่งๆอย่างมาก โดยที่มีบิชอปหรือว่าเบียเป็นตัวหนุนหลังให้ทีมของพวกเธอนะ แล้วก็มีพลังบุกทะลวงที่สูงมาก แต่ในทางกลับกัน พลังป้องกันของพวกเธอก็ต่ำมากจนถูกทะลุได้ง่ายดายแล้วก็แพ้ทางของ trick และก็เทคนิคแปลกๆด้วย ดูจากศึกที่ผ่านๆมาก็ได้ ถ้าจะพูดแรงหน่อยมันก็คือ พลังบ้าแต่ไม่เคยใช้สมอง รีบปิดเกมให้ได้ก่อนที่จะแพ้เองนั่นแหละ เพราะงั้นจึงได้ต้องมีคนที่ใช้เวทมนต์ที่จะอุดช่องโหว่นั้นยังไงล่ะ หลังจากที่ได้ฟังเช่นนั้นพวกอิเซทุกคนที่อยู่ในทีมจะได้ยิ้มขึ้นมาด้วยความเขินอาย ในคอมเมนต์ของอาจารย์อาซาเซล โดยเฉพาะหัวหน้าทีมลีอัตเกมมอรี่ในตอนนี้เธอเองก็หน้าแดงไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องจริงอย่างที่อาจารย์ได้ว่าแหละนะ พวกเราทุกคนเองก็ชอบบุกเข้าไปแบบไม่ค่อยได้สนใจอะไรเลย แล้วก็โดนแก้เกมจนหัวปั่นอยู่ตลอดเวลาเลย ระหว่างที่อิเซกำลังคิดอยู่นั้นจอมาเซอร์เซกจึงได้เริ่มอธิบายต่อ และส่วนมากแล้วแฟนๆของเรตติ้งเกมก็จะชอบ สไตล์แบบของพวกเธอมากกว่านะทีมที่เน้นการวางแผนการแล้วก็สายเทคนิคนะมันมองออกยากแล้วก็ต่อสู้กันไม่ค่อยจะดุเดือดด้วยพวกผู้คนที่ดูเหมือนว่าจะชอบสายเทคนิคก็จะเป็นพวกที่ดูอยู่บ่อยๆและเชี่ยวชาญในเรื่องเรตติ้งเกมจนอ่านกลยุทธ์ออกแล้วมากกว่าหลังจากที่จอมารเซอร์เซกได้ช่วยอธิบายมาเช่นนั้นอาซาเซลจึงได้อธิบายต่อใช่เพราะงั้นพวกนายเองทีมเกมโมลี่ก็ใช้พลังทำลายล้าง อันมหาศาลของพวกเธอดึงดูดผู้คนไป แล้วก็พยายามหาทางปรับปรุงแผนการไปด้วยยิ่งระดับสูงกลยุทธ์ก็จะยิ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ พอได้ฟังเช่นนั้นอิเซที่โง่ดักดานจึงได้เข้าใจและคิดในใจว่ามันก็จริงอย่างที่อาจารย์ได้พูดนะต่อให้แข่งมากๆจนโปรแล้วถ้าคนดูไม่ชอบมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนี่นะ และต่อมาอาซาเซลจึงได้หันไปถามลีอาร์ตบ้าง ถึงได้บอกไงล่ะว่าพวกเธอเองก็ต้องการตัว support ที่ดีบ้างเพราะงั้นเธอเองก็จะอนุญาตให้ลอดไว้กับฮาวันล่าไหมลีอาร์ต พอได้ฟังเช่นนั้นในฐานะหัวหน้าทีมลีอาร์ตจะได้ตอบขึ้นมาว่าแน่นอนค่ะถ้าเธออยากจะแข็งแกร่งขึ้นและฉันเองก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปรั้งตัวเอาไว้อยู่แล้วพอได้ยินดังนั้นลอดไว้ก็ได้เริ่มเดินออกจากบ้านไปก่อนที่เธอจะหันหลังกลับมาแล้วพูดคำสุดท้ายขอบคุณมากค่ะแล้วก็ฉันเป็นคนออกข้อสอบปลายเทอมของโรงเรียนด้วยเพราะงั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ในตอนนั้นลีอาร์ตและอาเคโนะจังจึงได้พยักหน้าให้กับเธอเพื่อเป็นการบอกลาพอได้ยินเช่นนั้นอิเซจึงได้พูดว่าจริงด้วยจะถึงช่วงสอบปลายเทอมแล้วนี่นาพออิเซได้พูดออกมาเช่นนั้นเขาก็ได้คิดในใจว่าเฮ้ยลืมไปซะสนิทเลยในชั้นปี2เทอม2พวกเราก็มีงานแข่งกีฬาให้ทัศนศึกษาและก็งานโรงเรียนแล้วก็ตามมาด้วยสอบปลายภาคเทอมติดๆกันเลยนี่หว่า คือว่าตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือว่าเล่นนะครับในนิยายเขามีวงเล็บมาให้ด้วยว่าที่ประเทศญี่ปุ่นมีอยู่3เทอมนะครับ และอิเซที่รู้สึกตัวขึ้นมาจึงได้พูดว่าเวรแล้วไงยังไม่ได้อ่านหนังสือสักนิดเลยนะเฟ้ยจะทำไงดีจะทำไงดีฟ้าเธอสอบการเลื่อนระดับปีศาจชั้นสูงแล้วก็สอบปลายเทอมวันนี้มันเป็นวันอะไรกันวันนี้ชีวิตของตัวก็ยังคงไม่ยุ่งพออีกเหรอ ในระหว่างที่อิเซก็ได้เอามือมากุมขมับของเขาด้วยความเครียดที่เต็มพิกัดจอมารเซอร์เซกจะได้หันไปพูดคุยกับเลเวลบ้างเลเวลตกลงเธอจะเอายังไงกับเรื่องที่เราได้คุยกันเอาไว้พอนี้เช่นนั้นเลเวลก็ตอบว่าเรื่องนั้นใช่ไหมคะตกลงค่ะท่านเซอร์เซก หลังจากที่อิเซได้ฟังบทสนทนาของทั้งสองคนจึงได้พูดออกมาว่ามีเรื่องอะไรอีกเหรอครับ อิเซก็ได้ถามออกมาด้วยความสงสัยและจอมารเซอร์เซกจึงได้พูดว่าอ๋อฉันกะว่าจะให้เลเวลเป็นผู้ช่วยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเลขาส่วนตัวของเธอน่ะพอได้ยินเช่นนั้นอิเซก็ได้คิดในใจว่าก็คุ้นๆอยู่นะว่าเคยได้ยินที่อาจารย์พูดเอาไว้ก่อนต่อสู้กับไซออสเลยแฮะระหว่างที่อิเซได้คิดเช่นนั้นจอมารเซอร์เซจึงได้อธิบายต่อ หลังจากนี้ไปอิเซคุงก็ต้องงานยุ่งพอตัว ทั้งการเรียนในโลกมนุษย์ แล้วก็งานโชว์ตัวในโลกปีศาจตามปกติแล้วเกเฟียจะเป็นคนจัดตารางเวลาให้กับพวกเธอ แต่ตอนนี้ลำพังเธอตัวคนเดียวก็คงจะรับงานหนักขนาดนี้ไม่ไหว และฉันเองก็เลยคิดว่าอิเซคุงก็ควรจะมีเลขาส่วนตัวเอาไว้คอยจัดการกับเรื่องต่างๆให้ ซึ่งเลเวลที่สัมพันธ์กับโลกปีศาจมาก แล้วก็เรียนอยู่ที่นี่ด้วยก็น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้ว พอได้ยินเช่นนั้นอิเซก็ได้คิดในใจว่าดูจากจำนวนที่เด็กๆได้มาเชียร์ฉันในตอนที่แข่งขันกับไซออสแล้ว มันก็น่าจะพอรู้ว่าตอนนี้ชื่อเสียงของมังกรนมนมดังไปไกลขนาดไหนแล้วในโลกปีศาจเพราะงั้นก็น่าจะมีเลขาเอาไว้ช่วยงานจริงๆนั่นแหละ จะว่าไปตอนนี้ตัวฉันก็ได้กลายเป็นคนดังในโลกปีศาจแล้วสินะ แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าตนเองก็เป็นดาราเลย แต่จะว่าไปก็กลัวอยู่เหมือนกันแฮะว่าพอคิดว่าผู้คนในโลกที่เราไม่รู้จักก็กำลังจะให้ความสนใจกับเรามากขนาดนี้ ระหว่างที่อิเซได้คิดอยู่นั้นจอมมารเซอร์เซจึงได้พูดอีกว่า ยังไงฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะที่พูดขึ้นมาแบบกระทันหันไปหน่อย แต่ฉันเองก็จะอยากให้เธอช่วยเหลืออิเซในการสอบ การเลื่อนขั้นปีศาจระดับสูงด้วยนะเลเวล พอนี้เช่นนั้นเลเวลก็ตอบว่าวางใจได้เลยค่ะเลเวลฟรีนี้ก็จะทำให้อิเซได้เลื่อนขั้นให้ได้ หนูจะเริ่มหาหนังสือข้อมูลสำหรับเตรียมตัวสอบให้กับอิเซตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ หลังจากที่พูดเช่นนั้นเลเวลก็ได้รีบออกไปจากห้องด้วยความกระตือรือร้นหลังจากที่เห็นเช่นนั้นอาซาเซลจึงได้พูดว่า สำหรับเลเวลแล้วการเลื่อนขั้นของนายน่ะมันก็มีผลกับการใช้ชีวิตของเด็กคนนั้นต่อจากนี้ไปอย่างมากเลยนะจำเอาไว้ อาซาเซลจึงได้ย้ำกับอิเซอีกรอบและดูเหมือนว่าเลเวลก็จะสนใจกับเรื่องการเลื่อนระดับของอิเซอยู่พอๆกับที่พ่อแม่ของเธอได้สนใจเลย แล้วในตอนนั้นอาซาเซลจึงได้พูดขึ้นมาอีกว่าโคเนโกะก็อย่าประมาทล่ะไม่งั้นรุ่นพี่ที่เธอหลงรักมากที่สุด จะโดนเลเวลแย่งตัวไปเอานะ พอนี้เช่นนั้นอิเซจึงได้คิดในใจว่าเฮ้ยอย่าไปแหย่โคเนโกะจังแบบนั้นสิเดี๋ยวเธอเองก็ของขึ้นมาหรอกอาจารย์ แต่โคเนโกะจังก็ไม่ได้ตอบอะไรเลย เธอยังก้มหน้ามองพื้นอยู่แบบนั้น ดูจากแววตาแล้ว เธอก็ไม่ได้ฟังที่อาจารย์ได้พูดเมื่อกี้นี่เลย และทุกคนเองก็ได้รู้สึกประหลาดใจกับพฤติกรรมของโคเนโกะจังในตอนนี้ ที่ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรมาก และอย่างที่คิดเอาไว้เลยแฮะภาคนี้โคเนโกะจังก็ทำตัวแปลกๆไปจริงๆด้วย ป่วยหรือเปล่านะ เรื่องของโคเนโกะจังพักเอาไว้ก่อน ตอนนี้ในสมองของฉันมันก็มีคำพูดที่ว่าการสอบทั้งสอบเลื่อนขั้นระดับปีศาจชั้นสูง แล้วก็สอบปลายเทอมอีกด้วย เฮ้ยนี่มันเครียดเฟ้ย ก็สำหรับ part ที่ 2 ก็จบไปแล้วนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า